อย่าเพิ่งพูดอะไรเยอะตามไปก่อนเงียบๆทำตัวอย่ามีพิรุธ
ยังไงคะ <laughs> โอ๊ย เงียบ <laughs>
เรามาสาย ไม่ได้ขึ้นเวทีนานมาก คำเตือนน้องโตไปอย่าทำงานหลายอย่างนะ เสียงอะไม่ดีเลยแต่เสียงอะไม่ดีเลย <laughs> มานี่มานี่
อ๋อ
Be My Boyfriend สองคอนเสิร์ตนะซึ่งเราเคยเป็นหนึ่งมาก่อน แต่ตอนนี้เขาตัดเราออกแล้ว เราเป็นรับเชิญแล้วก็มา run through แล้วก็มาซ้อมวันแรกแล้วก็ทุกอย่างอยู่ในวันนี้แต่เราไปซ้อมร้องมาแล้วซ้อมเต้นมาแล้วเออ
เออกี่เพลงคะพี่รับเชิญ
หนึ่งหนึ่ง แล้วมาสายด้วยตัวอย่างที่ไม่ดีเนาะไม่ควรทำนะแบบเนี้ยติดดีนะที่ทีมงานเข้าใจ เออรถไม่ติดก็มาเวลานี้เหมือนเดิม เดี๋ยวเราขึ้นขึ้นแท็กเอาแล้วกันว่าเป็นใครบ้างมีคาชาแก่สุด
ว้าย
บูบี้ไปเลยเพราะว่าคนน่ะชอบคิดว่าเราแก่สุดจะบอกว่าคาชาแก่สุด Be My Boyfriend หนึ่งอยู่ด้วยกันแล้วคนก็จะมองว่าเราแก่สุดจริงๆคาชาทุกคนคาชาแก่แก่ทุกคน
อ่า ไม่ยอมไม่ยอม <laughs> ไม่ยอม
ไม่ยอมแต่ว่าซีน้องมาร์คน้องบุญน้องทะเลทอมมี่เออ เอ้า เอ้า ทำไมอ่ะอ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับมีคนนะ ขอโทษ
แอบส่อง
เนี่ยดูชุดส่องไปดูดี เราจะต้องแต่งให้ดูดีกว่าเขา ใครชอบชุดนี้กดโหวตหนึ่ง กดหนึ่ง กดหนึ่งเข้ามา กว่าจะโหวตเสร็จก็คือเสร็จคอนเสิร์ตแล้วจ้ะ กดสองโหวต กำลังคิดว่าโชว์กูเป็นยังไง แล้วก็แล้วก็เออนั่นน่ะสิแล้วก็ก็เต้นท่าก็เต้นท่าพีพีอะครับนิดเดียวมีแค่ฮุกเดียวที่เต้น อะไรอย่างเงี้ยก็ไม่เข้ากับเพลงอ่า
More moments later.
กดแปด กดแปดแล้วเหรอ
<laughs> ยังไม่ถึง
เราไปลอง เดี๋ยวรอรออีก <laughs> แปด option เมื่อกี้คือ <laughs> เอาใหม่ ก่อนขึ้นเวทีมันก็จะต้องมาแบบ fitting ก่อนซึ่งจริงๆคนอื่นเขาน่าจะมีวัน fitting กันก่อนหน้านี้แต่ของริทแบบวันนี้เลยอะไรเงี้ยก็เลยไม่พอดีตัวหรือว่าบางชุดอ่ะมันอยู่บนไม้แขวนมันสวยนะแต่แบบพอมันมาใส่กับเรามันอาจจะแบบไม่เข้ากับเราซึ่งนี่แหละก็คือข้อดีของการได้มา fitting ซึ่งก็อาจจะมีแก้ไขนิดหน่อยแล้วเราก็เดี๋ยวไปขึ้นเวทีก่อนไปซ้อมแล้วก็ค่อยกลับมาฟิตใหม่ที่เขากำลัง adapt ชุดให้เราอยู่ อ๋ออะไรนะไปแล้วเหรอจังหวะนรกมาก จังหวะนรกมากดีนะก็ยังดีกว่าเข้าปากไปแล้วคำหนึ่ง เฮ้ยเดี๋ยวนะลืมเปลี่ยนรองเท้ามันรองเท้าแตะอยู่เลยน้องโตไปอย่าทำงานหลายอย่างนะทำอย่างเดียวพอ คำเตือน นี่เราก็คือลองบล็อกกันจริงๆ ไม่ได้ขึ้นเวทีนานมาก เลยแอบตื่นเต้นแต่ต้อง keep cool เอาเสียงตัวเองนี่หว่าแอบ keep cool ว่าแบบว่า professional
อ่ะ
ซึ่งจริงๆแล้วนะ
ก็ตื่นเต้นอยู
ตื่นเต้นอ่ยู่
<laughs>
แบบนี้แบบนี้นั่นนั่นคือเรื่องแบบนี้แค่เอาหัวฝั่งนี้อ่ะใช่ อ่าถูกต้อง
เกี่ยวเกี่ยวไหมอันนี้กล้องถ่าย
เราจะมาเพิ่มรอพี่ฤทธิ์ครับผมอ่าโอเค แต่ได้อยู่ใช่ไหมแบบเสียงเสียงออกไปได้โอเคแปลว่า
ไม่แล้วแล้วไม่แล้วในหูอ่ะ
ได้อยู่
ลิก็ไม่ถนัดร้องเอียตรงเนี้ยลิก็เลยต้องไปลิก็เลยใส่แค่นี้
ได้ ครับก็โอเคเพราะตรงนี้มีมอนิเตอร์อยู่นี่
ใช่มีมอนิเตอร์เลยเสียงอ่ะไม่ดีเลยแต่เสียงอ่ะไม่ดีเลย <laughs> เอาเหรอ ดีเลยแต่ไม่ดีเลย
อะไร
ระหว่างนี้เราก็คือเก็บตัวรอได้ใช่ไหมกิน มาน้อยที่สุดแค่น้ำ ตัดเลยสิครับ
หุ่นเราดีหรือยังไงนะ
เป็นหุ่นตัดเสื้อแล้วหนึ่ง เก็บหัวนมให้ลิด้วยนะ เอออาไปถมถมแล้วเดี๋ยวเหลือหน้ากากพงกากเพชรเออไม่น่าพูดคำว่าถมเมื่อกี้ไปเลย ทำไมพอเราใส่ตุ้มหูแล้วมันรู้สึกแบบหน้าตาดีขึ้นอ่ะเกี่ยวปะ
ไม่ดีอยู่แล้ว
เฮ้ยมันพอใส่แล้วหน้ามันดูเหมือนมีอะไรอ่ะ ซึ่งตัวนี้เจาะกันทุกคนเลย
แปลกๆแล้ว
แปลกๆแล้ว
แปลกแล้วแปลกๆว่าเริ่มแปลกแล้ว
แกงแล้วแกงแล้ว
Final ยังคะ final ยัง
ไปนอนลุก
เออเออเฮ้ยเจาะหูแล้วหนึ่ง
ก็คือขึ้นเวทีอ่าลูกทุ่งได้เลยนะเนี่ย
ข้างหลังข้างหลังโอ้ย
แกงนะเขาแกงแกงผลงานเขานะเนี้ยเออ อ๋อเดี๋ยวค่อยเก็บทีหลังเออ เออ
อันทูของจริงอะนะคะ
ดูสิแล้ว มานั่งรอดูน้องๆ พอถึงคิวค่อยวิ่งไปข้างหลังให้ดูบรรยากาศนิดๆแล้วก็โชว์จริงแล้วกัน
อ่า
เออเดี๋ยววันวันจริงเรามีมาให้ดูต่อ ติดตาม อี พี ต่อไปบ๊ายบาย เราต้องเป็นผู้ชมที่ดีด้วย
ผู้ชมผู้ชม เชียร์เชียร์เชียร์
คนเดียวเลยอ่ะ